ทำ SAT Eng passage topic Science ไม่ได้
อืม
ทำยังไงดี อันนี้เป็นตัวแทนเด็กสายศิลป์เพราะจริงๆ เด็กสายวิทย์น่าน่าจะถนัดเรื่องนี้
ทำไม่ได้เหมือนกันเอา <laughs> เอาเป็นว่าเป็น my least favorite แล้วกันนะ คือชอบน้อยสุด
แต่ว่าเป็น my my most favorite นะ
<laughs> หรอ
เออหนึ่งคือเหมือนเนื้อหามันค่อนข้างอ่านรู้เรื่องนึกออกปะมันค่อนข้างเป็นอะไรที่จับต้องได้ไม่ใช่จินตนาการเพ้อฝันอะไรเงี้ยเหมือนอ่านแล้วแบบเออทุกทุกประโยคมีสาระ
หรอ เออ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 อ๋อ เออเออเออใช่
เออแล้วแล้วคำศัพท์มันก็จะเป็น
โคตรเกลียดเลย <laughs> เกลียดสาระ
<laughs> เกียรติสาระ แล้วคำศัพท์บางทีมันก็จะเคยเจอในที่เราเคยเรียนอยู่แล้วไงอืมมิ้นก็ไม่ชอบใช่ไหมเรื่องเนี้ยทำไม่ได้ทำไงดีอะ
อ่า อืมอืม คือพี่ว่ามันจะมีคนที่ทำไม่ได้หนึ่งคือไม่ใช่เด็กสายศิลป์หรือสายวิทย์แต่แค่อ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนึกออกใช่ปะ
อ่ะอ่ะ
อันนี้ก็ขอละไว้นะ
อ่า
เออแต่ว่าอันนี้คือถ้าเป็นเหมือนคนที่จริงๆก็อ่าน passage อื่นพอไหวแต่ทำไม science ทีไรมีปัญหาทุกทีพี่คิดว่ามันควรจะเข้าใจ format ของ science สักนิดนึงพูดคร่าวๆแล้วกันนะว่ามันมักจะเป็นแบบ ไม่อธิบายพวก experiment study ก็จะเป็นการ explain อาจจะเป็น explain theory อะไรบางอย่าง ซึ่งเวลาที่มันเป็นแบบ experiment เราก็ต้องหา question ว่าเขากำลังทำ experiment หรือทำ study เรื่องอะไรอ่าอันนี้คือรู้หัวข้อก่อน
อ่า
ซึ่งมันมันก็มักจะอยู่บนบน
อ่า อืม
หรืออาจจะ paragraph ที่สอง maybe
อืม
หา hypothesis คือบางทีไม่เขียนไว้ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าเขาทางกำลังทำการทดลองเพื่อทดสอบ hypothesis นี้หรือข้อสมมติฐานนี้ ให้รู้ไว้ว่าอันนั้นมันคือหัวข้อที่ทำการทดลองนะเออ
อืม
ก็คือต้องหาตรงนี้หัวข้อนี้เนาะ บาง paragraph อะจะพูดถึง previous study คือ
อ๋อมีการอ้างอิง
ก่อนหน้านี้ เคยศึกษาอะไรมาบ้าง แล้วบางทีเขาก็อาจจะบอกได้ว่าการศึกษาครั้งนั้นอ่ะอาจจะแบบมีปัญหาอะไรบางอย่าง เลยต้องมาศึกษาครั้งครั้งใหม่
อืม
หรืออาจจะเอาอะไรมาจาก previous study มาใช้ใน
อ่า
study ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่าอ่าเชื่อมโยง
หลาย ๆ ครั้ง pattern มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะพูดอธิบายถึง experiment ซึ่งก็มักจะซับซ้อนที่สุด
ว่าแบบทำอะไรบ้าง
ใช่แบบมีตัวแปรยังไงบ้าง สมมติแบบการทำ
อ่า
experiment นี้จำเป็นที่จะต้องมีสมมติต้องแบ่ง
กี่กลุ่มอ่า
กลุ่มตัวอย่างเอาเป็นกี่กลุ่ม คือทุกอย่างละเอียดมาก
อืม
ตรงนี้สำหรับพี่คือพี่มักจะเขียนตัวเลขแล้วก็วาดรูปพลางๆบางทีไม่งั้นหลุดไอเดียมันหลุดอ่ะใช่อืมแล้วก็สุดท้ายก็คือผลที่ได้ออกมาเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าตรงมัน
อืม มันไม่เก็ตใช่ไหม
confirm hypothesis ที่เขาตั้งไว้หรือเปล่าหรือว่ามันแย้งยังไงมีปัญหาตรงไหน
อ่า อ่า
สุดท้ายก็คือต้องดูว่าไอ้ study ตรงเนี้ยออกมาสุดท้ายมี flaws ไหม มีจุดที่แบบสามารถไป argue ได้ไหมมันดีพอแล้วหรือยัง
อืม
แล้วหลาย ๆ ครั้งตอนจบสุดท้ายของพวก science เขาก็จะมีบอกว่าต้องทำ future study นะ คือตรงนี้ยังดีไม่พอนะ
อ๋อโอเค
อะไรอย่างเงี้ย
พูดมาตั้งนานบอกว่าต้องไปศึกษาต่อ
เออหรือไม่ก็คือมันแล้วแต่อะแต่บางทีมันจะมีการพูดไปถึง
อ่า อ่าอ่า
future study ด้วยเออ
อืมอืม
ซึ่ง pattern format มักจะออกมาประมาณนี้
อ๋อเอ้ยจริงๆถ้ารู้มันก็มันก็ง่ายขึ้นนะหมายถึงว่า
ของ experiment ง่ายขึ้นนิดนึง เออ แล้วก็ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งก่อนว่า ถ้าเราดันไปเจอเรื่องที่เราไม่เคยอ่านมาก่อนเลยอะแบบเรื่องนี้คือสมมติฉันเคยเจอแบบเรื่องฟิสิกส์อย่างเงี้ยไม่เคยเรียนฟิสิกส์
ศัพท์เฉพาะก็เยอะปะ
บางที ไอ้เรื่องศัพท์เฉพาะอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของการแปลไม่ออกแล้วละกันคือฉันไม่อยากจะเออเข้าไปลึก เพราะว่าถ้ามันแปลไม่ออกปุ๊บมันคือทำผิดข้อนั้นอยู่แล้ว
อืม
อืมฉะนั้นเรื่องคำศัพท์สำหรับ Science อะมันก็ต้องคงพอรู้มาบ้าง แต่สำหรับพี่พี่ไม่ได้เรียนสายวิทย์ แล้วก็ไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ แต่ตอนเด็กๆ อาจจะเคยเรียน Science เป็นแบบภาษาอังกฤษบ้าง
อืม
ฉะนั้นก็จะรู้ศัพท์พวกพื้นฐาน แบบพวก hypothesis ไอ้พวกนี้ก็เป็นศัพท์พื้นฐานของ Science นึกออกใช่ไหม
อืมอืม
หรือพวกถ้ามันเป็นแบบพวกดาราศาสตร์หรือแบบ plane planar คือแนวราบอะไรต้องเออระนาบต้องต้องพอรู้บ้างคร่าวๆอ่ะเออ
ระนาบ อืม
แต่ก็แค่อยากจะบอกว่าคำศัพท์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้เราทำได้หรือไม่ได้เอออันนี้ก็อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แต่ตอนเคยเจออันนึง passage ที่อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแต่ว่าพยายามเก็บไอเดียของแต่ละ paragraph ถ้าอันไหนที่อ่านไม่รู้เรื่องอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะว่าพี่เคยอ่านไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าทำถูกหมดเลย เพราะว่าเวลาที่คำถามมันถามอ่ะมันถามเจาะจุด
เป็นไปได้ไง
พอ crack ได้อะว่ามันประมาณไหนอะแต่คือประมาณว่า
อ่าอ่า อ่า
big picture แล้วงงอะ
แต่คำถามเขาก็บอกเลยว่าบรรทัดนี้พารากราฟนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เออ ซึ่งอาจจะไปบังเอิญโชคดีพอดีว่ามันดันเป็นข้อที่ถาม detail เยอะ
อืมอืม
แล้วไม่ได้ big picture มาก
อืม
แล้วก็เลยทำทำถูกอืมฉะนั้นมันก็ไม่มีทางที่น้องอ่านไม่รู้เรื่องเลย
อืม
แล้วน้องจะผิดทุกข้อมันเป็นไม่ได้ เพราะว่าบางทีเขาเจาะจุดแค่นิดเดียวไง
อืม
อืมมันจะมีอันนึงที่ explain อาจจะแบบ explain theory explain อะไรบางอย่างเหมือนเป็นการอธิบาย
อืม
พี่แนะนำเลยว่าการ explain คือน้องควรจะวาด diagram วาดรูปจริงๆอ่ะมันก็เหมือนกับการอธิบาย
อืม
experiment อ่ะแล้วก็เราก็ควรจะจดว่าแต่ละ paragraph มี key idea อะไรยังไงบ้างใช่ไหมหา
อ่า
big picture ให้ออก เพราะเวลาเขา explain บางทีก็จะเจาะเข้า detail
อ่า
พี่ยกตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆแล้วกันว่า paragraph แรกบางทีมันอาจจะพูดถึงไอเดียของคนอื่น
อ่าอ้างอิง
อ้างอิง หรือบางทีเข้าเรื่องเลยก็มีนะ แล้วก็ define ว่า theory นี้เกี่ยวกับอะไร
อืม
ไอการ define นี่ก็โผล่ขึ้นมาบ่อยใน paragraph แรกอืม
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นการอธิบายถึงอีก paragraph หนึ่งไอเดียของคนเขียนจริงๆว่าคนเขียนมองว่าอันนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นแบบ support ก็คือแต่ละ paragraph มันจะมี key idea ของมัน ซึ่งเราต้องแกะออกมาให้ได้แล้วแกะปุ๊บเชื่อมโยง
อืม
ให้มันเป็นเหตุเป็นผลและอ่านรู้เรื่องอ่ะอืมแต่หลักๆพี่อาจจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็น
อื ม
experiment คือขี้เกียจอ่านแบบรายละเอียดเพราะรู้สึกว่ามันขาด feeling เพราะเป็นคนเด็กสายศิลป์
ไม่คือคือพอดีพี่มินเขาก็แค่ขี้เกียจ
เออใช่พี่ขี้เกียจ
ขี้เกียจอ่านสาระเยอะๆอะ <laughs> สาระมันเยอะ
<laughs> ใช่ใช่เออใช่ มันก็จะมีรอบที่ยากและรอบที่ไม่ยากอ่ะอืม
ก็แล้วแต่ว่ารอบนี้ topic ไหนยากใช่ปะ
ใช่เออแต่แค่ be prepared ที่จะเจอกับรายละเอียดค่อนข้างเยอะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้ แล้วก็ถ้ารู้ format คร่าวๆประมาณนี้เราก็จะได้เล็งถูกว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง
อืม อืม
และถึงอ่านไม่ออกก็อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะมันอาจจะเจาะ detail แล้วรู้เรื่องก็ได้เหมือนกันอืม
อืม แต่ถ้าไม่ถนัดจริงๆก็เก็บไว้ทำ passage สุดท้าย
ใช่เออแต่ส่วนตัวเรื่องของการเก็บอะไรไว้ทำทีหลังอ่ะมันมีความคิดเห็นประมาณนี้หนึ่งคือถ้าเป็นคนที่ทำทัน แนะนำว่าสำหรับพี่พี่ไม่ไม่มานั่งเลือก เพราะเหมือนแบบ
ทำเลย
ทำเลยใช่ เพราะการที่เราจะมานั่งเลือกดูว่าแบบเออ passage นี้ science อ่านแล้วเออไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะเดี๋ยวทำอันนั้นก่อนนะเสียเวลา
เสียเวลา อ่า
<laughs> ยังไงก็ทำไปเลย แต่ถ้าเป็นคนมันจะมีคนที่เหลือหนึ่ง
อ่า
passage เสมอ
อ่า
เออ อันนี้ก็อาจจะต้องเลือกแล้วว่าอันไหนที่มันแบบเป็นหัวข้อที่เราไม่ถนัด
อืม
แต่มันก็จะมีอีกที่แบบว่าทฤษฎี ไม่ทำอันที่เป็นสอง passage ที่มันเป็น paired passage อะเออ
อ๋อ เออเออ
ซึ่ง แล้วสำหรับพี่อะพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าพอมันเป็น science ปุ๊บมันจะยากเสมอ
อืม
บางทีพี่เป็นคนถนัดเอ่อ literature กับ history แต่บางรอบ history โคตรยากเลยแล้ว science โคตรง่ายเลยอะเป็นพี่นะฝืนฝืนทำทุกอัน แต่ถ้าอันไหนที่รู้สึกว่ามันเริ่มยากแล้ว จะเริ่มแบบทำให้มันเร็วๆอะ
อืมอืม
รู้ว่าข้อนี้ยากติดแล้ว ก็ช่างมันมั่วไป ช่างมันมั่วไป คือทำเท่าที่ทำได้อะคืออย่าไปติดกับข้อไหนนานเกินไป
อืม
อันนั้นคือ key ลูก อืม
โอเค ก็ได้เทคนิคการทำ SAT Eng Passage ในหัวข้อ Science เนาะก็รู้แล้วว่าเอ้ยมันออกสองอย่างหลักๆแล้วแต่ละอย่างมันมี format ยังไงบ้าง
ประมาณนี้ แต่มันไม่ใช่ว่าทุก
เออ
passage จะออกแบบนี้นะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
บางอันมันก็อาจจะไม่ไม่มี future study บางอันเข้าใจไหม
เข้าใจเออแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ออกแค่สองแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าที่เจอเห็นบ่อย่ๆอืม
ใช่เออ บ อยๆ yeah key อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าน้องรู้ตัวว่าน้องไม่ถนัด science แล้วน้องยังเหลือเวลาก็ฝึกเฉพาะ science ไปเยอะๆเลยสิ
เออใช่
ข้อสอบมีให้ทำต้องเยอะ อืม จะได้เก็บพวกแบบคำศัพท์ที่เราไม่รู้บ่อยๆ อ่านไปบ่อยๆ มันก็ออกเรื่อง เดิมๆ หัวข้อเดิมๆอืม โอเคสู้ๆ
โอเค ได้แล้ววันนี้
ต้องทำได้เว้ยอืม
เย่ ต้องทำได้เด็กสายวิทย์ยิ่งต้องเก็บโกยเรื่องนี้
ใช่
เป็นหัวข้อที่เราน่าจะถนัด
สู้ตายลูก
สู้ๆนะจ๊ะ
วาดรูปด้วยวาดรูปด้วย เย่
บ๊ายบาย